ทีมงานพญาเหยี่ยวทีวีได้มาต้อนรับ ท่านนายอำเภอเมืองคนใหม่มาจากจังหวัดยโสธร
ท่านเป็นคนที่ไหนครับท่าน
เป็นคนอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ภูมิลำเนาเดิม
เขมรหรือเปล่าครับผม
เขมรลาวสวยครับ
<laughs> เขมรลาวสวย นะครับวันนี้พวกเราพญาเหยี่ยวจัดเต็มนะ
ครับจัดเต็มให้ท่านท่านได้คืนถิ่นได้มาบริหารบ้านเดิมท่านตั้งใจไว้ เพราะว่าท่านมา หลายอำเภอแล้วท่านว่าขอเป็นอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นที่สุดท้ายกันแล้วกัน
ครับ
ครับทีมงานพญาเหยี่ยวทีวี
สวัสดีครับท่านมาต้อนรับท่านแล้ว <laughs> ท่านท่านนายอำเภอก็ไป สักการะเอ่อตอนนี้มาสักการะที่บ้านตัวเองเลยครับบ้านพักนะครับ ท่านท่านนายอำเภอ สมใจบูรณะคำ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ประจำบ้านนะครับ ลูกเนี่ยปื้อใหญ่ภาษาเขมรตายใหญ่ก็มีแต่เขมร <laughs> โอ้ โอ้ลูกเนี่ยปื้มนึกขแม่คนเจ้าขแม่เยื่องนะเฮ้ย ปันตลับมโนสระคุณเอวิงเฮ้ยสาธุ ชาวอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นปลื้มได้นำอำเภอคนบ้านเรากลับมาคืนสู่รังเลยนะครับ คุณนายครับสวัสดีครับอันหนึ่งสองสามท่านครับตอนนี้กำลังวิดีโอกำลังหมุนถ่ายทอดครับ ครับนายอำเภอได้รับกระเช้าแล้วนะครับ
นะคะ เดี๋ยวท่านนายอำเภอบันทึกภาพกับคณะจากทาง อำเภอวารินชำราบที่มาส่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญ
นะครับขอบคุณครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ท่านหัวหน้าต้นถอดแมสได้เลยนะคะ
หนึ่งสองสามท่านนายอำเภอบันทึก
นะคะ
<laughs> ยโสธรเนี่ยครับ ครับโอเคขอบคุณมากสวัสดีครับเพิ่งได้เนี่ยนะ
ก็คณะจากท่านสจมายุราค่ะท่านกำนันถอดแมสได้นะคะ
นาบัวครับผมอ้าวโชว์ความหล่อหน่อยกับความสวยหนึ่งสองสาม
จะได้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลานะคะ
อ้าว เอาเชิญเป็นทางการแล้วนะครับหนึ่งสองสาม ท่านนายอำเภอและปอาวุโสสักขีพยานพญาเหยี่ยวพูดจริงทำจริงของจริงเป็นที่พึ่งซึ่งได้เหมือนบัตรอาวุโสประชาชนบัตรของประชาชนครับผมท่านมีมือหนึ่งอยู่ได้ปอาวุโสมือหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองแล้วท่านก็มาก็ คนบ้านเดียวกันอีกต่างหากครับต้องขอขอบคุณครับยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้พญาเหยี่ยวทีวีจัดเต็มโดยมีประธานที่ปรึกษาหนังสือพิมพ์ท่านชุติเดชสุวรรณเสาจัดเต็มนะครับวันนี้มาให้การต้อนรับท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์คนใหม่ท่านสมชัยนะครับบูรณะ แล้วก็ท่านนายอำเภอปราสาทก็มาต้อนรับและก็ท่านรองผู้ว่า นะครับชำนาญนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็มาต้อนรับแทนผู้ว่านะครับอันนี้ใหญ่ๆเฮ้คนสวยอยากจะโชว์รูปอ่าโอเคได้ขอภาพนิ่งหน่อยสักภาพหนึ่งนะหนึ่งสองสามอ่าสวยแล้วสวยแล้วสวยเลยนะ ไม่ยอมส่างเลยนะ โอเคเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปต้อนรับที่อำเภอกันแล้วกันวันที่สามเนาะวันทำงานเนาะ อันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะท่านนะโอเค
ครับแล้วก็จากจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านครับครับวันนี้นะครับก็เรามาเพื่อที่จะมาแสดงความยินดีท่านนายอำเภอสมชัยบูรณะ ที่ได้ย้ายกลับมาทำงานที่บ้านเกิดท่านนายอำเภอท่านเป็นคนจอมพระนะครับ ที่รู้เพราะว่า เมื่อน่าจะปี อะไร ห้าห้าใช่ไหมห้าห้า ผมเป็นนายอำเภอค้อวังท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยเป็นปลัดอาวุโสอำเภอค้อวัง คุณพ่อใช่ไหมตอนนั้น คุณพ่อท่านเสียนะครับก็ได้ได้มาร่วมงานนะครับที่อำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดที่อำเภอเมืองสุรินทร์ว่างท่านประภาสนะครับขึ้น เป็นปลัดจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านพิจิตรบุญธรรมท่านก็บอกว่า ลองหานายอำเภอนะครับที่หัวไวใจสู้ขยันนะครับที่สำคัญก็เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนี่แหละนะครับผมก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่าท่านนายอำเภอสมชัยหนึ่งละนะครับ เป็นปลัดอาวุโสที่อำเภอค้อวังอยู่ด้วยกันประมาณปีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนเก่งคนดีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานที่อื่นก็ได้ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับ กลับมาเป็นนายอำเภอทรายมูลนะครับอำเภอทรายมูลนี่ก็เป็นอำเภอที่ ผมเรียนมัธยมต้นนะครับผมเป็นคนอำเภอเมืองยโสธร แต่บ้านอยู่ใกล้อำเภอทรายมูลก็ไปเรียนที่อำเภอทรายมูลนะครับก็ได้ติดตามข่าวข่าวตลอดเพราะว่าทีมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทีมส่วนราชการก็ รู้จักคุ้นเคยนะครับ
ไหนมองกล้องเลย
ก็ได้ติดตามผลงานนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ย้ายไปอยู่ที่อำเภอน้ำยืนอุบลนะครับไปอยู่น้ำยืนไปอยู่อำเภอวารินตอนท่านไปอยู่อำเภอน้ำยืนก็ได้ติดตามข่าวตลอดนะครับก็มีผลงานโชว์ เป็นงานที่ของจังหวัดอุบลที่โชว์ได้หลายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นปลัดจังหวัดนะครับตอนนั้นนะครับท่านในอำเภอปราสาทก็เคยอยู่อุบลด้วยกัน พอเอ่ยชื่อมาท่านผู้ว่าโอเคเลยไม่ถามเลยเพราะท่านผู้ว่าก็รู้จักมาก่อนนะครับเคยทำงานที่อุบลท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันของเรานะครับผมก็เลยทาบทามว่าช่วยมาทำงานที่สุรินทร์หน่อยอย่างน้อยก็เป็นบ้านเกิดของท่านนะครับบางทีอยากมาถ้าโอกาสมันมันไม่ได้มันไม่ว่างก็มาดันคนอื่นมันก็ลำบากใจในการมาแต่ช่วงนี้ถือว่าช่องมีช่อง ที่จะมาได้เพราะช่องเปิดพอดีนะครับแล้วก็ มีผู้ว่าท่านนี้หาคนเพราะว่าปีหน้าเป็นปีที่สำคัญนะครับจะมีการเลือกตั้ง ต้องหาคนที่ เข้าได้กับทุกฝ่ายนะครับทั้งส่วนราชการนะครับ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่สำคัญคือฝ่ายการเมืองนะครับทั้งพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่มีพรรคนะมีแต่พวกนะครับ ผมก็เลยท่านผู้ว่าก็เลยให้หาคนมานะเพื่อที่จะ ทำงานสำคัญในปีหน้าทุกส่วนได้ช่วยกันในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านมาท่านสมชัยนะครับจริงๆไปยโสธรก็บ้านเกิดผมนะจริงๆไม่อยากให้มาด้วยซ้ำอยากให้ช่วยทำงานที่บ้านมีอะไรผมก็ไหว้วานอยู่เรื่อยบ้านผมอยู่อำเภอเมืองท่านก็เป็นนายอำเภอเมืองนะครับแต่ว่าด้วยด้วยจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ เป็นจังหวัดใหญ่นะใหญ่กว่ายโสนะครับโดยเฉพาะอำเภอเมือง ผมเคยอยู่อำเภอเมืองมาเมืองยโสเมืองอำนาจเนี่ยกับประชากรประมาณสักแสนสองแสนสามอยู่ประมาณนี้แต่ของสุรินทร์ประชากร สองแสนห้าเป็นสองเท่านะครับเป็นสองเท่าของที่ที่ผมเคยอยู่เมืองยโสธรเมืองอำนาจจำนวนหมู่บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับ มากกว่ายโสมากกว่าอำนาจนะครับสองร้อยกว่า นะครับต้องหาคนที่ขยันนะครับมาช่วยทำงานโดยเฉพาะผมคิดว่า คนสุรินทร์อยู่จอมพระกับเมืองก็ไม่ไกลกันนะครับมาทำงานที่บ้านตัวเองคงไม่ไม่ให้เสียชื่อนะครับก็ดีใจแทนพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับยุคนี้คนสุรินทร์มาช่วยกันพัฒนาสุรินทร์นะครับ ท่านรองผู้ว่าท่านรองสันทัดนะก็เป็นคนสุรินทร์นะครับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะก็เป็นคนสุรินทร์ ท่านนายอำเภอเมืองที่ขึ้นไปเป็นปลัดจังหวัดนะก็เป็นคนสุรินทร์เพราะฉะนั้นหัวหน้าส่วนหลายส่วนนะครับก็เป็นคนสุรินทร์เพราะฉะนั้นท่านนายอำเภอเมืองก็ก็เป็นคนสุรินทร์ผมคิดว่า ท่าน รู้จักรู้จักคนรู้จักพื้นที่รู้จักวัฒนธรรมประเพณีน่าจะขับเคลื่อนงานได้ได้เร็วนะครับท่านผู้ว่าท่านก็ เป็นคนคิดไวนะเป็นคนคิดไวนะครับเป็นคนขยันคิดไวไปพื้นที่ก็ นอนในพื้นที่จังหวัดเคลื่อนที่นะครับท่านก็เป็นคน บ้านเรานี่แหละคนเขื่องในแต่ไปได้แฟนที่จังหวัดยโสธรก็คิดว่าเป็นคนง่ายๆนะครับใครก็เข้าหาได้เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าเป็นทีมเดียวกันนั่นแหละนะครับทั้งท่านผู้ว่าทีมงาน ปลัดจังหวัดรองผู้ว่าแล้วก็หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเพราะฉะนั้นถือว่า น่าจะเป็นทีมทีมนะนะครับแล้วพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีปัญหาอะไรนะครับบางทีไม่มีเวลาไปถึงผู้ว่าก็มาหาในอำเภอก็ สะท้อนถึงผู้ว่าได้นะครับมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้น ผู้ว่า ท่านคุณนายท่าน ก็เป็นพยาบาลนะ เป็นพยาบาลนะครับก็คุ้นเคยกันมานานนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านเนาะกลับบ้านเกิดที่สุรินทร์นะครับมาสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับพี่น้องและชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลนะครับคิดว่าคงท่านคงเต็มที่นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหม ผ้าไหมงามประคำสวยรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมที่หลากหลายมากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ยินดีต้อนรับนะท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ความพร้อมทั้งภาคราชการภาคเอกชนนะครับท่านผู้ว่าก็เมื่อเช้าผมก็ไปกินข้าวกับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าบอกถ้า ท่านเคยอยู่ยโสแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อยู่หลายที่ความพร้อมมากกว่ายโสธรอยู่แล้วนะครับท่านมาท่านก็มองว่า มาเป็นนายอำเภอเมืองนะถ้าทำงานเข้าตาหลายๆฝ่าย
ไม่ว่าคุณจะมีสายหรือปานก็สามารถใช้
หลายๆฝ่าย ท่านก็จะช่วยผลักดันนะครับให้เดินตามเดินตามรุ่นพี่นะรุ่นพี่ที่สุรินทร์เนี่ยในอำเภอเมืองก็ขึ้นเป็นปลัดจังหวัดก็ก็มีโอกาสทางท่านผู้ว่านะครับแล้วก็หลายๆภาคส่วนจะช่วยกันนะครับ ผลักดันคนคนเก่งคนดีให้มีโอกาสได้ขึ้นมานะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า มามีมีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นจากยโสธรแล้วก็มาสุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่าน พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านนายอำเภอเก่งคนเดียวไม่พอต้องมีทีมงานมีเครือข่ายนะครับท่านผู้ว่าช่วงนี้ท่านมีนโยบายตัวท่านผู้ว่าท่านก็ทำเป็นตัวอย่างจังหวัดท่านที่ ท่านลงไปนอนคืนหนึ่งไปตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ไปนอนมีหลายกิจกรรมนะรับฟังปัญหาช่วงเช้าก็มีกิจกรรมนะครับพบนักเรียนตากบาตรพบนักเรียนหน้าเสาธงแล้วก็มีการบริการท่านก็จะให้นายอำเภอนะครับได้ลงพบปะพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปตามหมู่บ้านไปตามตำบลตามตำบลคงไม่ถึงหมู่บ้านถ้าหมู่บ้านสองร้อยเก้าสิบหมู่บ้านอยู่จนไม่รู้กี่ปีจะได้ไม่ไม่ได้ขึ้นปลัดจังหวัดง่ายเพราะฉะนั้นไปตำบลก็พอนะครับบางพื้นที่ท่านก็บอกว่าเออรองผู้ว่าก็ก็ไปด้วยอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ผมก็ท่านก็ให้
เยี่ยมจริงๆ
อำเภอเมืองอยู่ด้วยบางพื้นที่ก็อาจจะได้ลงไป
ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอะไรนะ
พบปะ
กินแล้วกินแล้วอร่อยมากอิ่มเลย
ว่าปัญหา ถ้าจังหวัดจังหวัดพื้นที่อย่างเดียวก็คงไม่ทันนะครับมันต้อง
ผัดหมี่
คนละอำเภอคนละตำบลแต่ว่าอำเภอเมืองก็ยี่สิบตำบลเพราะฉะนั้นก็
อ๋อไม่รู้เรื่องไม่เคยเข้าไปไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว
ก็เลยให้นายอำเภอไปแทนผู้ว่ามีอะไรก็ค่อยค่อย
ไม่เคยไปเหยียบ
ผู้ว่านะครับ
ตำบลนอกเมืองแล้วตอนนี้
เมืองอำเภอปราสาทที่ท่านนายอำเภอนะครับ
ไม่ได้มีเวลางานมันยุ่ง
แล้วก็จะได้ไป
งานมันยุ่ง
นะครับก็ขอต้อนรับท่านนายอำเภอพร้อมคุณนายนะสู่จังหวัด
มีทุกวัน จนไม่ได้ไม่ได้ลืมหมู่พวกเราทุกคนเนี่ยไปหาได้หมด
ครับก็ นะครับ ขอบคุณท่าน
รับของขวัญ
และก็ท่านรองผู้ว่านะครับมอบช่อดอกไม้ กับท่านนายอำเภอนะครับ ครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับและปรบมือนะครับขอบคุณท่านรองผู้ว่าท่านหน่อยครับขอบคุณครับ ครับไปลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ ครับครับ
ครับ ก็ขออนุญาตกราบคารวะดวงวิญญาณคุณพ่อพรหมแม่คำบูรณะ ตาดียาบดีปานทองผู้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้ลูกหลานสมชัยนะได้กลับบ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์เสียทีตั้งแต่ตะเวียนปี สี่สิบ เป็นต้นมายังไม่ได้กลับจังหวัดสุรินทร์เลยขอกราบคารวะดวงวิญญาณคุณพ่อคุณแม่ผู้ประเสริฐที่สร้างให้เราเกิดมาจนถึงวันนี้ผ้าไหมที่ผมใส่คือผ้าไหมที่คุณแม่ทอด้วยมือครั้งสุดท้ายสิบกว่าปีที่แล้วมอบให้เลยตัดกลับมาบ้านเกิดตัวเอง เรียนท่านชำนาญชื่นตาท่านรองผู้การจังหวัด สุรินทร์ท่านมัทนาชื่นตา ท่านรองนายกเหล่ากาชาดท่าน หัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านนะครับที่มาจากทางไกลก่อนเนาะขออนุญาตทักทายทางไกลก่อนจากทางเกษตรอำเภอ พัฒนาการอำเภอ จากยโสธร และ ท่านผู้แทนปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทาง ท่านผู้บริหารตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีทุกแต้ เอกอุกฤษเจริญทรัพย์ท่านนายกเกียรติศักดิ์ดูทุ่งเป็นผู้แทนผู้บริหารท้องถิ่นท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจากทางยโสธร และ พี่น้องภาคเอกชนเสียโก้พ่อน้ำซึ่ง แม่น้ำซึ่งเป็นที่เคารพรักของผมเองนะครับท่านก็ติดตามมาในฐานะภาคเอกชนที่เติมเต็มการทำงานของผมที่โน่นท่านหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านที่อยู่ที่ อำเภอเมืองสุรินทร์ วันจะทำหน้าที่เป็นนายอำเภอเมืองสุรินทร์ มีความตั้งใจที่อยากจะกลับบ้านเกิดสักครั้งในชีวิตของความเป็นนายอำเภอ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วอาวุโสพอสมควร สี่ห้า อำเภอ แล้วความเป็นนายอำเภอ นะครับสายสะพายก็สายสองสีแดงแล้วเงินเดือนนายอำเภอก็เต็มขั้นแล้วก็น่าจะถือว่าอยู่ในขั้นอาวุโสพอสมควรจะอยู่นายอำเภอที่นี่ เป็นที่สุดท้ายในตำแหน่งนายอำเภอจะตั้งใจทำงาน ตามที่ผู้บัญชามอบหมายจะมุ่งมั่น ในสิ่งที่คิดว่าทำแล้วเกิดประโยชน์กับบ้านกับเมือง และผมเป็นคนค่อนข้างจะ ขยันและรับผิดชอบนิดหนึ่ง ขึ้นทำงานเจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงพาสเคารพธงชาติแบ่งมอบภารกิจเซ็นแฟ้มเก้าโมงออกพื้นที่
อื ม
บ่ายโมงเข้าเซ็นแฟ้มบ่ายสองออกพื้นที่ กลับสามสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับแต่ภารกิจก็จะพยายามทำดีคิดดีทำดีเพื่อให้บ้านเมืองเราสงบสุขร่มเย็นไม่ต้องกลัวว่าจะทันไม่ทันไม่เป็นไรครับนายอำเภอจะเน้นพื้นที่เป็นหลักจะเน้นไปดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนเป็นหลักฉะนั้นก็การทำงานของนายอำเภอเหมือนท่านชำนาญท่านรองผู้การจังหวัดว่านะครับไม่สำเร็จท่านรับความร่วมมือ
อื้อหือ
นะครับจากทุกท่าน โดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านเพชรช่วยสารวัตรอสมทีมงานทุกท่านทุกคนจึงจะสำเร็จได้ฉะนั้นนายอำเภอไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาแต่คือผู้ประสานงานที่ดีเพื่อจะเป็นเบ้าหลอมเป็นตัวกลางขับเคลื่อนนโยบายทุกอย่างของกระทรวงทบวงกรมของจังหวัดของอำเภอสู่ความสำเร็จนะครับผมประธานอภัยลืมอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาท่านอาจารย์อุทิศอาจารย์สุเทียมอาจารย์บุษรินทร์ครับท่านคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่มาดูความสำเร็จของลูกศิษย์ในวันนี้ ไม่มีท่านไม่มีผมวันนี้ครับ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับสุภดิถีปีใหม่ขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปรารถนาสิ่งใดประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินทุกท่านครับอำนวยพรครับ
สาธ
ครับ ขอขอบคุณท่านุอำเภอครับ
ครับท่านนายอำเภอก็
ขอบคุณขอบคุณท่านครับท่าน
อ้าวท่านนายอำเภอทำอะไรเนี่ย
โอ้ยคือบ่ มันบ่คือมั้ง เอาลองในเพื่อทีมงานนำที่เราเคยได้ยินอะไรนี่ได้ยินเสียงปืนห้องกันบ้างเราเคยได้ยินเสียงนายอำเภอห้อง อ่ะจงกะแม่โอบาโปนกระพยบัตร
อ่านายอำเภอเสียงจริง
มาสมชัยบุญนะในอำเภอเมืองบัตร ฝากเนื้อฝากตัวกวนเจ้าบัตร อ่ะ
ท่านนายอำเภอจะได้โชว์เพลงนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นมันซาวนี่ มันมีซาวอยู่ต้องมัดอยู่ไหนมัด
<laughs> แต่ท่านอำเภอจะร้องเพลง
มันได้ซาวมาไหมมัด เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ซาวกันใส่ซาวดิ
ไว้ ครับ
ฝากเพลงนี้ให้พี่น้องชาวน้ำยืนทุกท่านครับผิดจุดชาวน้ำยืนด้วยชาวเมืองยโสธรด้วยมีสองเวอร์ชันแต่ขออนุญาตร้องเวอร์ชันของเมืองยโสธรแม้จะอยู่แค่ประมาณสิบเดือนกว่าๆแต่มีความรักผูกพันกับทุกท่านมากเป็นเมืองที่ดีที่สุดที่เคยทำงานมาเมืองหนึ่ง นะครับเบ้าล้อมพี่น้อง สร้างบ้านแปลงเมืองร่วมกันได้ดีมากชื่นชมนะครับ ขออนุญาตร้องเวอร์ชันของ เมืองยโสธรครับ
อืมเป็นเจ้าของอัลบั้มเลยนะท่านนายอำเภอเนี่ยนะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวแข่ง
ไม่รู้นะว่าจะให้ร้องหรือว่าจะให้ฟังเฉยๆ
เออ
นะท่านพ่อใหญ่
อืม
ขออนุญาตลืมครับโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดยโสธรท่านหนึ่งครับท่านผู้จัดการเรือนจำนะครับขออภัยท่านผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อ้าว
นะครับตะกี้ท่านสจ ของสุรินทร์ก็มานะครับผมประธานอภัยอาจจะทักทายไม่ครบเพราะเยอะมากนะครับ ได้ไหมมอส <laughs> เอากินข้าวเด้อพี่น้องก็อยากเราภาษาอีสานนะทางนี้ไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่ผมอยู่เป็นเมืองอีสานเพิ่งเข้ามาเมือง ขแมเมืองกุย ฮอบบาย ฮอบบายจะเริ่มจะเริ่มดับ
หกบาย
เนี่ยกระเบนไพศาล อ่ะ อ่ะช่วงนี้มีบางท่านอยากขออนุญาตมอบของก่อนฉะนั้นเพลงก็เตรียมไปถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ฟังเอานะครับอ่ะท่านที่จะมอบของครับเชิญครับเสียเสียง
สี่ร้อยสี่ร้อยได้ใช่ไหมโอ้รวยชิบหายเลยขึ้น โอ้ ไปไม่เคยถึงเลยเนี่ย ตอนแฟนอยู่อุบลสองปีไปไม่เคยถึงเลยไปถึงแต่เมืองอุบลนะ ก็พอดีท่านนายอำเภอเป็นคน ขยัน งานกลางคืนเนี่ยงานป้องกันเหนื่อยหน่อยเด้อพ่อเปียก เพราะว่าเป็นป้องกันจังหวัดศรีสะเกษเก่า เลยคัดคนขับรถหนุ่มที่สุดนะหนุ่มที่สุดมามาอยู่ด้วยนะฮะ เด็กอสบอยคนใหม่ เพราะว่า ท่านนาย ยินดีที่จะทำงานสนองนายอำเภอเต็มที่ ในส่วนที่เราได้กระทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนครับ แต่ประการที่สองครับ อำเภอเมืองสุรินทร์เรามีความโชคดีครับ อันดับแรกเราได้ส่งปลัดจังหวัดครับ ในการส่งท้ายปีเก่าและวันนี้วันที่หนึ่งเราได้รับนายอำเภอคนใหม่ครับ Happy New Year ครับ
ครับตบมือหน่อยขอบคุณครับที่ต้อนรับ
ครับก็
Happy New Year วันที่หนึ่งเลยนะครับ
ให้ ท่านนายอำเภอได้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผมผมเชื่อเหลือเกินว่านายอำเภอต้องแข็งแรงเพราะว่ามีคุณนายเป็นพยาบาลครับ
สาธุ เออ
แต่วันนี้ทีมงานพยาบาลก็มาเยี่ยมด้วยผมโชคดีครับที่เจอท่านนายอำเภอเมื่อปีห้าสองนะฮะที่ท่านดำรงตำแหน่งป้องกันจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็คุณนายก็เจอกันเมื่อ หลายปีแล้วตั้งแต่ปีสี่สิบนะน่าจะก่อนนั้นนะครับก็รู้จักกันมาก่อนก็ มีอะไรก็มองตารู้ใจครับอำเภอเมืองทุกคนยินดีที่ทำงานพนักงานส่วนราชการทุกคนเข้มแข็งครับ จังหวัดสุรินทร์คัดแล้วครับว่าคนที่จะมาเป็นพนักงานส่วนอำเภอเมืองสุรินทร์ยอดครัวกะทิครับ มันก็วันนี้ ขอเชิญหัวหน้าเบนครับในฐานะผู้อาวุโสก็ได้มอบกระเช้าดอก ของขวัญเพื่อรับนายอำเภอเมืองสุรินทร์คนใหม่ครับเชิญครับ
สนใจหัวใจประชาชนไม่ได้ขึ้นเลย
ครับ ท่านนายอำเภอสมชัยนะครับบูรณะ
จากถิ่นช้างใหญ่ แดนผ้าไหม
อาขอเสียงหน่อย
เมืองสุรินทร์ ชีวิตบดินทร์ จากถิ่นเป็นชายชาติทหาร เส้นทางชีวิต ลิขิตให้แปรเปลี่ยนผัน ไปตามความฝัน นักปกครองปกป้องพ้องไทย บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงประชา อาสาย้ายมา สร้างผลงานด้วยความตั้งใจ นำพาบ้านเมืองรุ่งเรืองฝากลายมือไว้ เยี่ยมยามถามไทย เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ยึดทางสายกลางพอประมาณสร้างชีวิต
ครับคือนี่นายอำเภอกำลังร้องเพลงนะครับ
ด้วย หลักเศรษฐกิจ ชีวิต พอเพียงขององค์ราชา มีภูมิคุ้มกันมีเหตุผลมุ่งมั่นศรัทธา ใช้ปัญญา แก้ปัญหาสู้ภัยนานา คิดดีทำดี วิธีนายอำเภอสมชัย คิดใหม่ทำใหม่ ล้อมใจพี่น้องประชา มุ่งมั่นสร้างสรรค์ส่วนราชการรวมใจอาสา เมืองเยิบก้าวหน้า ชาวประชาสุขร่มเย็น ขอบคุณ เหยี่ยว พี่เหยี่ยวดำและเหยี่ยวอะไรนะครับตะกี้
พญาเหยี่ยวทีวีครับ
เหยี่ยวทีวีนะครับขอบพระคุณทีมงานข่าวครับ
ถ่ายทอดสดทั่วโลกนะครับช่อง YouTube ครับท่านนายอำเภอ
ขอบพระคุณครับ
อัลบั้มชุดนี้น่าจะอยู่กับทีวีพญาเหยี่ยวตลอดนิจนิรันดร์นะนะ
ขอบพระคุณครับ
<laughs> คงจะได้หลายล้านวิวนะ <laughs>
เพื่อนจากสุรินทร์ครับเชิญครับเชิญเชิญเพื่อนพยาบาลครับ
เชิญครับอ้าวมาแล้วแขก มาอวยพรท่านนายอำเภอ
ยึดทางสายกลาง พอประมาณสร้างชีวิต ด้วยหลักเศรษฐกิจชีวิตพอเพียงขององค์ราชา มีภูมิคุ้มกัน มีเหตุผลมุ่งมั่นศรัทธา ใช้ปัญญา แก้ปัญหาสู้ภัยนานา คิดดีทำดี วิธีนายอำเภอสมชัย คิดใหม่ทำใหม่ ล้อมใจพี่น้องประชา มุ่งมั่นสร้างสรรค์ส่วนราชการรวมใจอาสา น้ำเย็นก้าวหน้า ชาวประชาสุขร่มเย็น
อ่าขอเสียงหน่อยครับให้กำลังใจท่านนายอำเภอ
ต้องต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ
เจ้าของอัลบั้มนะครับแพ็กเกจ
ประชาชนอำเภอต้องเปลี่ยนเป็นปจสมชัยครับ พ่อไม่เอาแล้วครับ
<laughs>
นายอำเภอห้าหกอำเภอแล้วครับพอแล้วครับว่านายอำเภอครับ
ท่านพอแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านอำเภออย่าอย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยว เชิญปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนทั้งหมดนะเชิญมาข้างหน้าครับ
เชิญครับ
เชิญท่านปลัดอำเภอครับในหัวหน้าส่วนราชการกับอำเภอครับ ได้มา
เชิญครับเชิญครับ
ร่วมแสดงความยินดีนะครับ กับท่านอำเภอคนใหม่นะครับ อ่าแล้วได้มาก็ผมจะแนะนำก่อนเนาะ นี่รองนายกเหล่ากาชาดนะท่านน่าจะรู้จัก <laughs> โอเคครับโอเคท่าน
ฮะ
ปนกนนทรยศเพชร สำนักงานอำเภอ
เลย
ปนแนนหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและบัตรครับ
ให้เปิดแมปเลยเปิดแมปเลยครับไม่มีโควิดแถวนี้
องค์กรคุ้มครอง แล้วก็ ปหญิงครับมาริกาสะดวกนาคอยู่ฝ่ายทะเบียนนะครับทะเบียนครับแล้วก็
เพื่อความสวยงามนั่นน่ะ โอ้ท่านเป็น คอมเมนต์มาหรือเปล่าวะ
ตอนนี้ผมพูดอยู่บิ๊กซีครับ บิ๊กซีครับปอเปียกหัวหน้าฝ่ายความมั่งคั่งและมั่นคงครับ <laughs> อันนี้หัวหน้าเบนก็ใกล้จะเกษียณเหมือนกันนะเป็นอยู่ฝ่ายความเป็นธรรมครับในความเป็นธรรมครับครับ พัฒนาการครับสุขใจจินดาพลครับ
เอออยู่ตรงไหนกัน
เกษียณครับอารีใจกล้าท
โอเคโอเคโอเค้
องถิ่นอำเภอครับคมกริบย้ำศรีครับย้ำศรี
กลับก่อนเลยโอเคโอเคเดี๋ยวทำงานก่อน
สมิตราครับเนี่ยนางสาวอยู่ครับเนี่ย ศรียนุชภูมิเหล่าแจ้งครับอ่า ส่วนผมก็พ่นนนท์ครับ <laughs> ก็